สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
ก็กลับมาพบกับรายการ Time to Talk นะครับทุกวัน
ค่ะ วันศุกร์นะคะ
ศุกร์นะครับ ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งเช่นนี้นะครับ
บ่ายโมงครึ่งค่ะ
แล้วก็เป็นประจำเช่นเดิมเราก็มีคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันนะครับแต่สัปดาห์ที่แล้วเรา
ค่ะ หายไป <laughs> หายไปหนึ่งสัปดาห์
หายไป อ่าเป็นวันหยุดเป็นวันหยุด
วันหยุดอ่าใช่ค่ะ
อ่าเป็นวันอ่าวันหยุดวันปิยะ
วันปิยมหาราชนะคะ
อ่านะครับ แล้วก็เป็นลองวีคเอนด์หลายท่านคงได้ไป
ไปเที่ยว
ท่องไปเที่ยวอะไรกันสนุกสนานนะครับ แล้วก็สัปดาห์นี้ก็อยู่กับผมโอ๊ตธนทรเช่นเดิม แล้วก็น้องพีทนะครับ
<laughs> ค่ะ
มาประจำการ มีหายไปสัปดาห์หนึ่ง
หายเท่ากับหายไปสองสัปดาห์นะคะ
เออใช่สัปดาห์นั้นเล่นพี่เหงาเลยแบบเออนั่งแบบ
<laughs> ไม่มีเพื่อน
โดดเดี่ยวเลยนะครับอ่าก็เทปนั้นเป็นเรื่อง Magic Formula นะครับ ก็เป็นสูตรการลงทุนอีกแบบหนึ่ง
อืม สุด ค่ะ
นะครับ ก็ลองไงไปรับชมย้อนหลังได้ เราก็มีหลากหลายช่องทางนอกจากตัว Facebook เนี่ย ตอนนี้เราก็มีตัวในเอ่อ YouTube แล้วด้วย
YouTube ค่ะ
Yuanta Thai ก็เข้าไปดูเทปย้อนหลังได้ไปดูชมสดได้ด้วย
กด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ
อ่านี่สำคัญกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
<laughs>
Subscribe กันด้วยนะครับอ่ะโอเคก็ช่วงนี้ภาพการลงทุนก็ดู
เงาเงา
เหงาๆหน่อยนะครับช่วงนี้
<laughs> ค่ะ
sentiment ความสนใจก็อาจจะ drop ๆลงไปหน่อย
ค่ะ
สังเกตได้จากยอดวิวแล้ว
ค่อนข้างน้อย
<laughs> เออนะครับก็ยังไงก็กดไลค์กดแชร์มาเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกัน
ค่ะ ช่วยแชร์กันเป็นกำลังใจให้เรานะคะ
นะครับแล้วก็สวัสดีทักทายกันมาได้อ่ามีคุณบอสโอ้โหแฟนประจำนี่
มาเร็วมาก
มาเร็วมากสวัสดีครับมาแล้วนะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับโอเค อ่าเพื่อไม่การเสียเวลา
ค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรดี
วันนี้เป็นแอปอะไรคะพี่โอ๊ต
เป็นแอป Navi อ่า Yuanta Navi นะครับ
อ่า
ก็มาคุยเรื่อง Feature ใหม่ๆของมันนะ
อ่าใช่ คือเราอาจจะไม่ได้มาคุยเรื่องเรื่องตัวแอปนี้นานแล้วนะคะว่ามี Feature อะไรใหม่ๆมาบ้าง
อืม อ่าใช่
ซึ่งวันนี้เราก็จะมาอัปเดตกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมเข้ามาในแอปนี้นะคะ
อืม ใช่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันจะใช้ประโยชน์ในการลงทุนได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามามาแชร์ให้ฟังกันแล้วกันรับรองว่าก็เป็นอีกไลฟ์หนึ่งที่มีประโยชน์เอาไปใช้งานได้นะครับ
อ่า ค่ะ ใช่ แล้วเรายังไม่เคยเอา Feature นี้มามาบอกกันเลย
ใช่ แล้วก็บาง Feature เนี่ยมันก็จะเหมาะกับช่วงเวลาณตอนนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่น ช่วงนี้เรามีประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนของไตรมาสสามอยู่
อ่า ไตรมาสสามกับ คิว สาม
เออ
ซึ่งหลายๆท่านก็ชอบถามนะคะว่าแบบเอ้ย ตัวนี้ออกมาแล้วยัง
อืม
ตัวไหนออกมาแล้วบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ให้ฟังว่า
อืม
มันช่วยเราได้ยังไงบ้างนะคะ
โอเคงั้นก็เอาแอปพลิเคชัน Yuanta Navi ขึ้นมาที่หน้าจอเลย
อ่า ค่ะ
โอเค อันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชัน Yuanta Navi เมื่อล็อกอินเข้ามาเสร็จแล้ว อันนี้เป็นหน้าจอ
ค่ะ
default หน้าจอแรกที่เราเจออันนี้หลายท่านที่เป็นแฟนประจำเราเนี่ยก็จะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับสำหรับลูกค้าใหม่หรือที่ยังไม่ได้เป็นลูกค้าของเราเนี่ยเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกัน
หน้าแรกเลยนะคะ คุ้นเคยใช่ ค่ะ อืม
อันนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการลงทุนแบบครบวงจรเลย
ค่ะ อ่าช่วยเราได้หลายเรื่องด้วย
นะทุก Product ของทางหยวนต้าเราชื่อว่าหยวนต้า Navi นะครับก็ไปดาวน์โหลดเพื่อใช้งานได้นะครับ
ค่ะ Yuanta Navi
มีทดลองใช้งาน
ค่ะ
สิบห้า วันด้วย
ใช
นะครับ
่
แล้วก็พึงพอใจยังไงก็สามารถเปิดบัญชีก็คือเปิดจากในแอปตัวนั้นที่ท่านแบบ
ในแอปได้เลย
free trial เข้ามาได้เลยนะครับ
ค่ะ
ในการ์ดเมนูที่ชื่อว่า Open Account ก็กดเข้ามาแล้วก็เป็นระบบการเปิดแบบ
Open Account
e-open คือไม่ต้องส่งเอกสารเลยนะ
ใช่ เปิดแบบออนไลน์ไม่ต้องส่งเอกสารสะดวกมากเลยนะคะ แบบไม่ต้องไปทางไปรษณีย์เปิดผ่านมือถือก็ใช้ได้เลย
ใช่ ใช่ไม่ต้อง อ่าไม่ต้องเสียเวลาส่งเอกสารไปมาอะไรต่างๆนะครับอ่ะก็ลองไปเปิดบัญชีกันดูได้สำหรับที่ท่านที่ยังไม่ได้เป็นลูกค้านะครับ
ใช่ ค่ะ
โอเค ทีนี้นะครับเเราก็จะสังเกตเห็นในหน้าจอแรกเนี่ย
ค่ะ
เเราก็จะดีไซน์มันเป็นเหมือนการ์ดเมนู
เหมือนการเมนูเป็นแถบๆมาให้นะคะ
อ่าเป็นแถบมาให้เนี่ยนะครับ อย่างแถบแรกที่เราเห็นก็เป็น Set Index ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นการเคลื่อนไหวของดัชนีอยู่แล้วนะครับ
อืม
อย่างของวันนี้นี่ก็ลบไปหก หกจุดประมาณครับ
เงาเงาอีกแล้ว
เหงาเงาอีกแล้วก็หลุดพันสองมาแล้วนะครับอ่ะโอเค
ค่ะ
แล้วก็ด้านล่างเนี่ย อันนี้ก็น่าสนใจก็คือเป็นหุ้นแนะนำที่มันจะไป
ค่ะ
match กับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่า
สไตล์ สไตล์การลงทุนหรือว่าสิ่งที่เราสนใจ
อ่า สิ่งที่เราสนใจหรือสิ่งที่เราเคย
อ่า
action มันมาเช่นหุ้นตัวนี้เราเคยซื้อขายมัน
อ่า ลงทุนอ่า เคยลงทุนมาก่อน
อ่าหรือหุ้นตัวนี้เนี่ยเรา save ไปใน favorite เนี่ย
ค่ะ
เมื่อมีคำแนะนำที่มันตรงกับคำแนะนำรายวันของทางฝ่ายวิเคราะห์เราเนี่ย
อ่า ค่ะ
เรามันก็จะโชว์การ์ดเมนูขึ้นมาให้อ่าว่าเป็นหุ้นเหมือนอ่า
อืม
top pick อ่านะครับอย่างณที่นี้อันนี้เป็นบัญชีแบบ
ค่ะ
demo นะฮะเออก็เรา
เดโมค่ะ
assume ว่า เขาเคย มี save ไว้ใน favorite หรือมีเคยมีการซื้อขายอยู่
ลงทุนหรือว่าสนใจ อา ค่ะ
มันก็จะโชว์ตัวเนี่ยครับ โอ เอส พี ขึ้นมาให้นะครับ แต่ทีนี้ถ้ามา โฟกัสกันใน Feature ใหม่ ใช้คำว่าใหม่แล้วกัน
อา
เพราะเราก็เพิ่ง
ค่ะ
launch ออกมาใน
ไม่ ไม่นานนี้อา
ไม่นานไม่นานไม่กี่เดือนที่ผ่านมาแล้ว แล้วมันก็อย่างที่บอกนะมัน ใช้ประโยชน์ในการลงทุนนะตอนนี้ได้เลย
ณตอนนี้ได้เลย ใช่ค่ะ
อ่าเมนูนั้นชื่อว่านี่นะครับ
อา
อ่าขอเลื่อนขึ้นมาเป็นการ์ดบนสุดแล้วกัน ชื่อว่าอัปเดตผลประกอบการรายไตรมาสโอ้โห
ผลประกอบการ
อันนี้นี่
ช่วงนี้เลย ได้ใช้งานแน่นอน
ช่วงนี้เลย ได้ใช้งานแน่นอนนะครับ
นะคะ
ก็อย่างที่น้องพีทบอกเนาะ
ค่ะ
น้องพีทก็เป็น ไอ ซี เป็นที่ปรึกษาการลงทุนของฝ่าย
ค่ะ
e-business ด้วยเหมือนกัน ก็จะได้รับสายลูกค้าโทรเข้ามาถามว่า
ใช่
เหมือนเขาอยากจะติดตามผลประกอบการที่จะประกาศออกมา
อา อยากรู้ว่าประกาศแล้วยัง หรือว่าประกาศแล้ว แล้วเนี่ยผลออกมาเป็นยังไง
ต้อง ต้องไปดูได้ที่ไหนอะไรพวกนี้นะครับ
อา ใช่
อันนี้เราก็เลย create ออกมาเลยเป็นเมนูหนึ่งนะครับ แล้วก็เราก็ไป sync ข้อมูลเนี่ยมาจาก เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์เลยนะที่เขาประกาศออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็ยิงข้อดึงข้อมูลเข้ามา
ตลาดหลักทรัพย์อืม ค่ะ
provide หรือเข้ามาโชว์ในแอปพลิเคชันของเราตัวนี้
อืม ค่ะ
นะครับอ่ะเราลองมาดูกันเลยอย่างเช่น ช่วงนี้ประกาศงบ คิว สาม อยู่ เราอยากจะ
กำลังฮิตเลยเมนูนี้
อ่าเราอยากจะเข้าไปดูนะครับว่าตอนนี้ประกาศผลประกอบการเนี่ยมีตัวไหนมาบ้างแล้ว
<chuckles> อืม ตัวไหนแล้วบ้าง ค่ะ
อ่าเนี่ยนะครับล่าสุดก็เป็นโบรกเกอร์หนึ่งซึ่งประกาศผลออกมาในวันนี้เลยเนี่ยนะครับวันที่
อา
สามสิบ October นะครับ
อืม
อ่าทีนี้อย่างของเอ่อเมื่อวานนี้นะครับมีปูนใหญ่โอ้โหมีหุ้นใหญ่นะครับก็ประกาศงบออกมา
ปูนใหญ่ เอสอีซี อืม ค่ะ
มีอะไรบ้างที่ที่เราโชว์ในเอ่ออินโฟกราฟิกตัวนี้
ค่ะ
นะครับก็ แน่นอนเนี่ยนะครับก็ดูจากด้านบนเนี่ย คิว สาม อันนี้ก็คือเป็นผลประกอบการของ คิว สาม ทั้งตัว Net Profit นะครับ
อา
อี พี เอส หรือกำไรต่อหุ้นนะครับแล้วก็ Yuanta Forecast ก็คือทาง Analyst หรือนักวิเคราะห์เราเนี่ยประมาณการ
อา forecast อา forecast ไว้ว่ายังไงเทียบกับของเรา
อ่า ใช่นะครับแล้วก็เอามาเทียบเสร็จแล้วก็จะเป็นเหมือน เอ่อ remark อยู่ใต้ชื่อเนี่ยนะว่าแบบเอ๊ะอย่างของปูนใหญ่เนี่ย in line
In line อา
in line ก็หมายถึงว่าก็ เอ่อตรงกับ
ที่เราคาดการณ์เอาไว้ค่ะ
ที่เราคาดการณ์อาจจะบวกลบนิดหน่อยแต่ก็อยู่ใน scope
นิดหน่อยไม่ ไม่หนีมากอา
อ่าไม่หนีมากนะครับแล้วก็จะมีเอ่อ better than expect
ค่ะ
อ่า expected นะครับก็คือดีกว่า
อา ด้านล่าง ดีกว่าที่คาดการณ์ไว้
ดีกว่าดีกว่าที่คาดแล้วก็มี below นะครับก็คืออาจจะน้อยกว่าที่คาด
Below ต่ำกว่า ค่ะ
อ่าก็จะมีสามคำนี้โผล่ขึ้นมาให้นะครับแต่ก็เปรียบเทียบกับเอ่อ forecast ของนักวิเคราะห์เรานะครับ
ค่ะ
เฉพาะของนักวิเคราะห์เรานะครับ
อืม
อ่ะทีนี้ก็มีอีกคอลัมน์หนึ่งเป็น สองพันสิบเก้า ด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
คือถ้าผลประกอบการของณ เอ่อ คิว สามปีนี้เนี่ยก็ต้องดู
คิวสามปีนี้เทียบกัน
ดูในคอลัมน์ของสองพันยี่สิบ
ค่ะ อืม
อ่านะครับแล้วก็สามารถมาเทียบกับปีที่แล้วนะครับหรือที่เรามีศัพท์เรียกว่า
ค่ะ
year on year
อ่า
อ่าก็มาเปรียบเทียบว่ามันดีขึ้น year on year หรือเปล่า
มี year on year กับ Q on Q ที่เราใช้กันบ่อย
ใช่นะครับส่วนตารางด้านล่างเนี่ยอันนี้จะเป็นแบบเอ่อ breakdown เป็นราย quarter แหละ
ราย quarter รายไตรมาส อ่ะ
ใช่ของปีนี้เองแล้วก็ของปีที่แล้วเองด้วย
ปีปีที่ผ่านมาด้วย เทียบกันนะคะ
ใช่ มันก็จะเห็นภาพรวมเลยว่า
อืม
เอ่อดีขึ้นหรือแย่ลงยังไง
แย่ลงเท่าไหร่ กี่เปอร์เซ็นต์
นะครับ
อ่ะ
อ่าส่วนคอลัมน์สุดท้ายแน่นอนครับก็ วาย โอ วาย ก็ year on year ที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเปรียบเทียบกันอ่าสมมติเป็น
year on year ค่ะ
quarter สามปีนี้เทียบกับ quarter สามปีที่แล้วเนี่ยมันดีขึ้นหรือมันลดลงยังไง
quarter สามปีที่แล้วอ่ะ ลดลงไหมอ่ะค่ะ
นะครับ อย่างของปูนใหญ่เนี่ยก็โอ้โหนี่ประกาศมาล่าสุดนี่ก็ถือว่า
อืม
ใช้ได้เลยนะดีกว่าอ่าดีกว่าปีที่แล้วเนี่ยถึงห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เขียวสวย ค่ะ
นะครับเป็นตัว year on year แล้วก็
อืม
แต่ก็อยู่ใน in line ที่นักวิเคราะห์เราคาด
ก็คือพอๆกับที่เราคาดการณ์เอาไว้นะ
ใช่นะครับแล้วก็เนี่ยครับสามารถมาดูได้ทุกตัวหุ้นเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าท่านเซฟไว้ใน
อืม
favorite นะครับในแอปพลิเคชันตัว
อ่า
Yuanta Navi หรือมีอยู่ใน portfolio
ค่ะ
เราจะมี notification คือยิง
แจ้งเตือนเลย
alert แจ้งมาเลย
โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ
อ่า
ฟังก์ชันนี้
ใช่ว่าตอนนี้หุ้นที่ท่านถืออยู่หรือที่ท่านแบบอยู่ใน
ค่ะ
watch list ของท่านเนี่ย
ประกาศงบแล้วหรือยัง
ประกาศงบออกมาแล้วเพราะหลายคนนี่ก็เฝ้าเลย
เฝ้าเลยว่าออกมาแล้วหรือยัง
เออมันดีกว่าคาด
คำถามฮอตฮิตช่วงนี้เลยนะคะ
ใช่ดีกว่าคาดหรือน้อยกว่าคาดหรือเปล่าจะได้มากำหนดกลยุทธ์ในการลงทุนต่อไป
น้อยกว่าคาดค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะนี้เป็นเป็นเขาเรียกเป็นสิ่งสำคัญสุดแล้วล่ะในการลงทุน
ใช่เป็นข้อมูลประกอบการลงทุนด้วย แล้วก็ประกอบการตัดสินใจ
ใช่พอเรื่องเอ่อตัวกำไรเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อ
ค่ะ
valuation ของมันนะครับก็เนี่ยมาโฟกัสกันที่ตัวนี้ได้เลยนะครับอ่ะลองมาดูอีกตัวนะครับอย่างเช่นปตท.สผ.นี่ครับพี
ค่ะ อืม
ที อี พี ก็ประกาศงบเมื่อวานเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เหมือนกันเลยนะครับก็จะมีเปรียบเทียบให้นะครับก็เหมือนกับที่อธิบายไปกับตัวปูนใหญ่เมื่อสักครู่แต่เนี้ยเรามาโฟกัสตัวเหมือนเอ่อคอมเมนต์ด้านล่างเนี่ยครับ
ค่ะ อืม ตัวเล็กๆที่อยู่ใต้ใต้ชื่อ
ใต้ชื่อเนี่ยครับ
อ่า
better than expected ก็ดีกว่าคาด
อืม
นะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาดูตัวที่น้อยกว่าคาดนะครับอ่ะทีนี้ก็อธิบายก่อนตัวคอมเมนต์เนี่ยเราจะมีเฉพาะหุ้นที่เรา cover นะ
cover เท่านั้นนะคะ
อ่าใช่ก็บางท่านอาจจะมีคำถามแล้วเอ๊ะทำไมอย่าง
ทำไมตัวนี้ไม่มี
เอออย่าง global อย่างเอ่อธนพิริยะอย่างเงี้ยคือเราเอ่อทางนักวิเคราะห์เราไม่ได้ cover มันก็เลยไม่ได้มีตัวเอ่อคำที่มันเป็นคอมเมนต์เอามาไว้ให้
ค่ะ อ่า อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญ เราสามารถแชร์ให้เพื่อนก็ได้นะ
ใช่ ฟังก์ชันนี้หนูใช้บ่อยมาก <laughs> ใช่ capture แล้วส่งให้ต่ออีกทีนึง
เออเรา capture แล้วส่งให้ลูกค้าต่ออีกที เออแต่ทางที่ดีดีที่สุดเนี่ยลูกค้าเนี่ยมาเรียนรู้การใช้งานนี่จะแบบ
โหลดมาใช้แล้วก็มันจะเร็วกว่าเราด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเรากดเข้ามาปุ๊บ
ใช่
มีประกาศเมื่อไหร่ก็คือ
อืม
real time เลยขึ้นมาให้นะคะ
ใช่ครับใช่ครับอ่าเพราะฉะนั้นก็ทุกตัวหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ของเราเลยนะครับเกือบแปดร้อยตัวเนี่ยตัวไหนประกาศงบมาแล้วเนี่ยเราจะโชว์อยู่ใน
ตลาดหลักทรัพย์ใช่
feature นี้เลยนะครับ
ใช่กดเข้ามา refresh ได้ตลอดเลยนะคะว่ารอตัวไหนก็คือกดเข้ามาดูที่นี่ได้เลย
กดเข้ามาเลย ใช่นะครับอยู่ในการ์ดเมนูที่ชื่อว่าอัปเดตผลประกอบการรายไตรมาส
ค่ะ รายไตรมาสค่ะ
นะครับก็มาดูได้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกคือเราสามารถ capture อ่าแล้วก็
แล้วก็ส่งต่อได้ด้วย
ส่งแชร์ให้กับเพื่อนนักลงทุนนู่นนี่นั่นได้นะครับก็เป็นอีก
อ่า ค่ะ
feature ที่มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็อย่างที่บอกมี
ค่ะ
alert แจ้งเตือนให้ด้วยนะครับโอเคอันนี้ก็เป็น
ใช่
feature แรกนะครับเกี่ยวกับการประกาศผลประกอบการนะครับเพราะบางท่านนี่ก็ เอ่อเวลาจะเข้าไปดูเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยคือเขาก็จะเข้าในในเว็บไซต์แหละ
อืม เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์อ่า
ใช่ซึ่งเว็บไซต์ตอนนี้มันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเอ่อ
สะอ่าสะดวกหรือว่าการเข้าไปค้นหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
friendly กับการใช้ใน mobile มากนัก ใช่นะครับคือถ้าเราเข้าในแอปพลิเคชันเนี่ยคือการแสดงผลอะไรต่างๆมันจะค่อนข้างสะดวก
ดูง่ายด้วยนะคะ
ใช่นะครับอ่ะมาถึงอีก feature หนึ่งละกันที่เรา create ขึ้นมานะครับเอ่อเป็นตัวที่ชื่อว่านะครับ Your Dividend
Your dividend อ่า อันนี้ก็สำคัญนะคะ
อ่า
คือนอกจากว่าเราจะหวังจากตัวกำไรแล้ว
ใช่
ตัวปันผลก็ถือเป็นกำไรอย่างหนึ่งของเราเหมือนกันนะคะ
อืม ใช่เพราะบางท่านเนี่ยมีกลยุทธ์การลงทุนที่เน้น
อ่าเน้นตัวปันผลใช่
การรับเงินปันผล นะครับก็เลือกจะเลือกหุ้นที่เป็น
ค่ะ
defensive utility ไว้ก่อนที่มีปันผลสูงหรือเป็นกอง
ค่ะ
rich อะไรต่างๆตัวพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งเราก็ได้รับคำถามมาเยอะ
ใช่ ใช่ คำถามเยอะเหมือนกันว่าปันผลตรงนี้เข้าเมื่อไหร่ขึ้น
เออ
เอ็กซ์ ดี วันไหนอ่าอันนี้จะช่วยได้นะคะ
อืม ใช่คือเรามาดูเอ่อเหมือนทั้งพอร์ตของเราได้เลยว่า
ใช่ ได้จากที่นี่
หุ้นที่เราถือเอาไว้เนี่ยที่มีอยู่กับหยวนต้านะเออไม่ใช่
มีตัว อ่า ที่กับเราเท่านั้น ไม่รวมที่อื่นนะคะ
เออเคยมีคำถามเหมือนกันว่าแบบ
<laughs> ทำไมตัวนี้ไม่ขึ้น
เออทำไมตัวนี้ไม่ขึ้นปรากฏว่าก็มีอยู่กับเออโบรกอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อาจจะเป็นวงอื่นแต่ว่าถ้าเกิดมีที่เรานี่คือข้อมูลอยู่ในนี้จบแน่นอน
ใช่ ใช่อ่านะครับโดยสรุปก็คือเวลาท่านซื้อหุ้นเอาไว้เนี่ยอยู่ในพอร์ตอยู่กับหยวนต้าเนี่ย
ค่ะ
เอ่อแล้วก็จะมีการประกาศจ่าย
ปันผลอ่า
เงินปันผลออกมาการขึ้น เอ็กซ์ ดี นะครับขึ้นมาเนี่ยสามารถเนี่ยมาดูข้อมูลได้จากในนี้เลยแล้วก็รวมถึงหุ้นที่ท่านถืออยู่ถ้ามี
ค่ะ ใช่
ประกาศ เอ็กซ์ดี
เอ็กซ์ดี
อ่าคือจะถึง เอ็กซ์ ดี
ค่ะ จะมีแจ้งเตือนด้วย
เรามีการแจ้งเตือนด้วยสามวันล่วงหน้า
ก่อนหน้าที่จะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะคะ
ใช่นะครับเพื่อเป็นการรีมายเราเอ่อจะได้ไม่ไปขายก่อนเพราะ
อ่า ค่ะ ถ้าเกิดขายก่อนนี้ไม่ได้นะคะ
ก่อน ขายก่อนขึ้น เอ็กซ์ ดี นี่ได้ปันผลไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่านะครับเพราะฉะนั้นก็
อ่าอันนี้ก็คือคำถามเยอะเหมือนกันนะคะ ตัวตัว
ใช่
เอ็กซ์ ดี เป็น เป็นจุดวัดเลย
ใช่นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนี้เป็นการรีมายแหละว่าเดี๋ยวถือถึงวันนี้นะก็จะได้เงินปันผลแล้วนะครับ
ค่ะ จะดันปันผล อ่า ค่ะ
ทีนี้ลองเอ่อเข้าไปดูนะครับ
กดเข้าไปดู อ่า
โอเค อันนี้เป็นบัญชี demo
เดโมเลยอาจจะไม่มีหุ้นนะคะ
จะไม่มีหุ้นนะครับทีนี้ก็จะขอเปิดรูปนะครับ
เป็นตัวอย่างที่เรา
อ่า เป็นตัวอย่างนะครับ อ่า โอเค
อืม
นี่นะครับ
อันนี้เลย
อันนี้ยกตัวอย่างเป็น เป็นรูปมาโชว์แล้วกันนะครับ
ค่ะ
อ่า โอเค ก็เมื่อเรากดเข้าไปในการ์ดเมนูเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับคือถ้าเรามีหุ้นที่จะถึงกำหนด
ค่ะ
เอ็กซ์ ดี เนี่ยจะโชว์ลักษณะนี้เลย
ใช่ มันจะเป็นการ์ดการ์ดนะคะ แล้วก็จะมีสี
อืม อืม
ซึ่งสีอย่างนี้ค่ะ จะเป็นบอกว่าเราตอนนี้อยู่ในช่วงเดือนไหน ถ้าเกิดเป็นสีเขียวเข้มก็คือเดือนนี้
อืม อืม
เราจะมีขึ้นเครื่องหมายตัวไหนบ้างนะคะ
อ่า ครับ
อ่า แล้วก็ถ้าเกิดเป็นสีเขียวอ่อนด้านล่าง ก็คือเป็นอนาคตว่าเดือนหน้าจะมีหุ้นตัวไหนขึ้น เอ็กซ์ ดี ที่อยู่ในพอร์ตเรา
เออ เราดูย้อนหลังได้ไหม
ย้อนหลังได้ค่ะพี่โอ๊ต เรามีให้ตั้งสามปี
ย้อนหลังได้กี่ปี โอ้ สามปีย้อนหลังเลยว่าเราเคยรับเงินปันผลมาเท่าไหร่บ้าง
ใช่ ค่ะ
ตัวไหนบ้าง
ค่ะ แล้วก็มีวันที่บอกด้วยหุ้นตัวไหน
นะครับ อืม
พอวันที่ขึ้นเครื่องหมาย แล้วก็วันที่จ่ายปันผลให้ด้วย
ครับ
นะคะ
อ่ะ อันนี้ตามตัวอย่างเลยเราโชว์ข้อมูลอะไรบ้าง
อันนี้ก็จะมีตัว diff นะคะ อันนี้จะเป็นข้อมูลของเดือนเดือนแปดนะคะ ก็สมมติว่าถ้าณตอนนี้เป็นเดือนแปด
ครับ
สิ่งที่เราจะเห็นกดเข้ามาก็คือจะเป็นการ์ดของ
อืม
เอ่อ เป็นการ์ดสีเขียวเข้มนะคะ
อืม
อ่ะ ก็คือจะมีทั้งหมดห้าตัว
ครับ อ่า ที่เราเปิดเข้ามาเนี่ย
อ่ะ
นักลงทุนก็จะสังเกตเห็นได้เลยว่าเงินปันผลที่จะได้รับ อันนี้คือก่อนหักภาษีนะ
อืม ก่อนหักภาษีใช่ค่ะ
คือเราคิดแบบเน็ตๆเลยแหละ เอาจำนวนหุ้นคูณกับ
หุ้นคูณกับ ตัวราคานะคะ
อ่า อ่าจำ เอ่อ
เอ่อ
เงิน
เงินปันผลต่อหุ้น
อ่า ใช่ การจ่ายเงินปันผลต่อหุ้นก็คูณกันตรงตัวให้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็น เอ่อ เงินเป็น เป็น summary เอามาไว้ให้ในแต่ละครั้งที่จะได้รับนะครับ
ค่ะ
อ่ะ ทีนี้ถ้าเรากดเข้าไปในเนี่ยนะครับ ตัวแถบสีเขียวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็หรือกดตรงชื่อหุ้นเนี่ยแหละ คือเราสามารถ dig down เข้าไปดู detail ด้านในได้
รายละเอียดด้านในได้เลยนะคะ ว่าหุ้นที่เราถืออยู่เนี่ยมีจำนวนหุ้นเท่าไหร่แล้วก็คำนวณออกมาแล้วเนี่ยเราได้เงินกี่บาท
อ่า ครับ อ่า
ขึ้น เอ็กซ์ ดี วันไหน
ใช่อันนี้เราก็จะเห็นแบบ
นะคะ
โอ้โห detail ที่แท้จริงแล้วเนี่ยนะครับถ้าเรากดเข้าไปปุ๊บ
ใช่เห็นรายละเอียดด้านใน
อันนี้ยกตัวอย่างแล้วกัน ก็เปลี่ยนไปอีกรูปหนึ่งนี้นะฮะ
อ่า
โอเค เราก็จะมาเจอ detail นะครับ
ใช่ค่ะก็จะมีบอกให้
อันนี้ยกตัวอย่างเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะจริงๆเนี่ย
<laughs> อาจจะไม่เหมือน
กดเข้าไปในหุ้นตัวไหนก็จะโชว์ detail
จะเป็นหุ้นตัวนั้นนะคะ
หุ้นตัวนั้นนะครับ อย่างนี้นะครับ อ่า แบมขึ้น เอ็กซ์ดี
อืม
เมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
จำนวนหุ้นที่มีอยู่เท่าไหร่นะครับ อัตราเงินปันผล เอ่อ เงินปันผลที่คาดว่าจะได้รับก่อนหักภาษีเนี่ยเป็น
เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่แล้วก็แจ้งวันที่จ่ายด้วย
จำนวนเท่าไหร่แล้วก็ ใช่
ว่าจ่ายวันไหน ก็คือเราก็ไปเช็คในบัญชีออมทรัพย์
อืม ครับ
ที่เราผูกไว้ได้เลยนะคะ
อ่า แล้วก็คิดเป็นอัตราผลตอบแทนเท่าไหร่นะครับ วันขึ้นเครื่องหมาย โอ้โห อันนี้แบบ
ละเอียดมาก
ครบถ้วน
<laughs>
เหมือนเราเข้าไปในหน้าเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์เลย
ตลาดทรัพย์เลย ใช่ค่ะ
นะครับ ก็จะมี detail ตัวพวกนี้บอกอย่างละเอียดเลย
ค่ะ
อ่า ที่สำคัญเนี่ยมันเป็น ดูเป็น historical ได้ถึง สาม ปีด้วยนะครับ
ดูย้อนหลังได้เลย
ดูล่วงหน้าก็ได้ว่า
ใช่ ก่อนนั้นหนึ่งเดือน
อ่านะครับคือเมื่อบริษัทจดทะเบียนนั้นเขาประกาศมาแล้ว
ประกาศ ใช่อีกวันหนึ่งก็ขึ้นเลย
ว่าจะมีเอ็กซ์ ดี วันไหนเนี่ยตลาดหลักทรัพย์ก็ขึ้นข้อมูลเราก็เนี่ยครับสามารถนำข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมาโชว์ในแอปพลิเคชันของเราได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะ
ใช่ เป็นประโยชน์มากเลยนะคะ
อืม
เพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะแบบลืมขายไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็อาจจะทำให้ไม่ได้ปันผลไป
ใช่นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น feature ฟังก์ชันดีๆที่เอ่อเรา create ขึ้นมาใหม่นะครับเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับก็ในช่วงล็อกดาวน์โควิดล็อกดาวน์ที่เรา
ใช่ค่ะ ค่ะ
work from home กันก็อาจจะไม่ได้มาเอ่อ educate
ใช่
ให้ท่านนักลงทุนนะครับวันนี้ก็เลยมีโอกาสนำมา
ค่ะ
แล้วก็มันเป็น
เป็นช่วงนี้พอดีด้วยเลย <chuckles>
อ่าเป็น timing ที่มันเอาไปใช้ประโยชน์ได้ได้ดีด้วย
ใช่ ค่ะ
นะครับอ่ะก็เอ่ออันนี้ก็คงเป็นคอนเทนต์ทั้งหมดนะครับของวันนี้จริงๆในเอ่อ Yuanta Navi เนี่ยเรามีฟีเจอร์ฟังก์ชันที่เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการลงทุนอีกเยอะเนาะ
เยอะมากๆเลย ถ้าเกิดใครมีเวลาเนี่ยลองใช้งานลองศึกษาดีๆค่ะ
อ่า ครับ
จะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนมากเลย
ใช่นะครับอย่างเช่นเอ่อถ้าทุกท่านพอจำได้เนี่ยโอ้โหเรา launch แอปพลิเคชันออกมาใหม่ๆเนี่ยฟีเจอร์สำคัญหลักๆของเราอย่าง พี อี Band
พี อี Band ดังมากเลยนะคะ
โอ้โห
<chuckles> ไฮไลท์ ไฮไลท์
มี
<chuckles>
ลูกค้าหรือนักลงทุนเนี่ยติดต่อมาเพื่อเปิดบัญชีจะใช้ตัวนี้โดยเฉพาะ
ค่ะ จะใช้อันนี้โดยเฉพาะเลย
เออนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นเอ่อคือเป็น unique ของเราเลยเรา
อืม
create ขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้มีที่ไหนให้ใช้งานนะครับแล้วก็มี
ใช่ ที่ไหนใช่ค่ะ
พี อี Band track ย้อนหลังไป สิบปีเลย
สิบปีค่ะ
นะครับเป็น standard deviation นะครับแล้วก็สามารถมาดู valuation ได้เอ่อสำคัญคือ
อืม ค่ะ
ณตอนนี้เลยนะครับคือ
เปรียบเทียบณตอนนี้เลย
ใช่ตลาดมันก็เอ่อลงมาระดับหนึ่งนะครับไม่ระดับหนึ่งละก็เยอะเหมือนกันตั้งแต่
เยอะเหมือนกัน หลุดพันสองนี่ก็คือ
พันสี่ ร้อย อ่าตั้งแต่
เยอะแล้วนะ
พันสี่ร้อยมันก็ลงมาเหนือ พันสองร้อย แล้วเราก็สามารถมอนิเตอร์ว่า valuation แต่ละตัวเนี่ยมันอยู่ใน
ค่ะ
range ที่มันน่าสนใจหรือมันถูกมากพอแล้วหรือยังนะครับอ่ะขอยกตัวอย่างสั้นๆแล้วกันก่อนที่จะจากกันไปนะครับอย่างอันนี้เป็นเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะ
อ่า
detect ให้เป็น
ของ เซตเลยนะคะ
set index เลย นะครับก็จะมีค่า standard deviation บวก สอง เอส ดี บวก หนึ่งนะครับแล้วก็ค่า average ของตลาดหลักทรัพย์ย้อนหลัง สิบ ปี อันนี้เป็น trailing พี อี นะครับอย่างดูตอนนี้ พี อี ของตลาดนะครับก็อยู่ที่ ยี่สิบจุดหกหก นะครับซึ่งก็อยู่เหนือบวกหนึ่งเอสดี
อืม บวกหนึ่งนิดนิดนึง
นิดหนึ่งนะครับก็ตีความหมายว่าก็ไม่ได้ถูกมากนะนะตอนนี้นะครับขนาดลงมาแล้วนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลงมาเยอะแล้วด้วยนะคะ
เออ ใช่ใช่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองดู forward พี อี พี อีเนี่ยประกอบแล้วกันจาก
พีอีไปใช่
research paper ของเรา
อืม
นะครับอันนี้ก็ลองเอาไปใช้ประโยชน์กันแล้วปุ่มด้านบนเนี่ยสามารถ search หุ้นรายตัวได้เลยนะครับอ่าอย่างเช่นวันนี้เรามี
อืม
paper Land and House อย่างนี้นะครับ
แอล เอช นะคะ
เออโอ้โหอันนี้
โอ้โห <chuckles>
อันนี้อยู่ใน range ที่ต่ำมากๆจริงๆนะครับคือเอ่อ trade trailing พี อี ที่ แปดจุดสี่สอง เท่านะครับอยู่ในระดับเอ่อลบสองเอสดี
อืม ลบสองค่ะ
เลย โอ้โห
โอ้โห
ถือว่าต่ำมากๆ แล้วก็ตัว Price to book นะครับ ก็เช่นเดียวกันอยู่ใน
เช่นกัน
range เอ่อลบสอง เอส ซี แล้วก็ recommendation ของ research เราก็ เอ่อแนะนำทยอยซื้อสะสมด้วยนะครับ
ค่ะ
มูลค่าพื้นฐานที่ แปดจุดห้า
อืม
นะครับ ซึ่งก็มี upside เยอะพอสมควรตอนนี้
เพราะว่าพี่ถูกมาก
เออ เออ หกกว่า
ถูกมากค่ะ
นะครับ เนี่ยครับก็เป็น Feature ดีๆ ที่สามารถเอาไปใช้งานได้เลยเมื่อเอ่อเป็นลูกค้าของทางหยวนต้าเราก็จะได้
ค่ะ ใช่
username password ที่ login แล้วก็ไปใช้งานแอปพลิเคชันพวกนี้ได้เลยทั้ง
ใช้งานได้เลย ค่ะ
ติดตามประกาศงบ
งบ
อ่า
ปันผล
ครับ แล้วก็ดูเงินปันผล
อ่าแล้วก็ตัว
แล้วก็เนี่ยตัว
ค่ะ
พี อี Bank ก็สามารถไปดูกันได้เลยนะครับ
ค่ะ
โอเค อ่ะ สุดท้ายก็เช่นเดิมแล้วกัน เดี๋ยว
หมดแล้ว
สัปดาห์หน้าก็มาพบกันใหม่นะครับแล้วก็สัปดาห์นี้ผมและน้องพีทก็อวยพรให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในการลงทุนนะครับ
ใช่ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ